อ่ะสวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับระบบอาวุธ The Storm Shadow cruise missile นะครับ เป็นสุดยอดระบบอาวุธที่ส่งมอบให้กับยูเครนนั่นเองนะครับ โดยระบบอาวุธ Storm Shadow cruise missile เนี่ยเป็นอาวุธที่พัฒนาร่วมกันระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับ Storm Shadow cruise missile เนี่ยมันคือระบบการยิงที่สามารถยิงไกลได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับระบบอาวุธของอเมริกันอย่าง HIMARS เนี่ยที่ได้ส่งให้กับยูเครนก่อนหน้านั้นเนี่ย HIMARS จะยิงได้เพียง แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง Storm Shadow cruise missile เนี่ยยิงได้ไกลกว่ามากนะครับ และอีกจุดเด่นหลักๆเนี่ยก็คือ สามารถทำการยิงจากเครื่องบินรบได้นะฮะ โดย Storm Shadow cruise missile เนี่ย ได้ส่งมอบให้ยูเครนเพื่อให้ยูเครนเนี่ยสามารถทำการโจมตีโต้กลับนะครับหรือตั้งรับการบุกโจมตีจากรัสเซียได้นั่นเองนะครับจากเว็บข่าวต่างประเทศเนี่ยระบุเลยว่า The Storm Shadow cruise missile เนี่ยสามารถทำลาย missile Kinzhal ของรัสเซียได้แล้วถึง หก ลูกนะครับ ก็เห็นได้เลยว่าเป็นอีกระบบอาวุธหนึ่งที่มีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ